สบายดีพี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน กำลังสิเฮ็ดกินพี่น้อง
เอ้า
โอ้ย คือบ่เอากระโตกออกมาให้แม่เนาะ แมงวันมากมายก่ายกอง คัน
ขอให้สมหมู่เจ้าอยู่ได้มี
บ่งุ้มไว้นั่นนี่ก็บ่ได้พี่น้อง บ่แมงวัน
สบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง โอ้ย กล้องมัว ลืมเซ็ตเลนส์ สวัสดีทุกคนทุกท่าน ยามกลางเว็นน่ะก็ไคแน่พี่น้องเอ้ย ลมเย็นวอยๆ
เออ กะแนวมัน
อีหยังเต้นขึ้นในถังน่ะแม่ เฮาเห็นแวบๆ
<coughs> เขียด คันนั้นตะเวนระเบิดแหละลม
ไปล้างหน้า นี่แน่ เมนูที่ของโปรดของคุณแม่ ป่นกบ ป่นกบจ้า ดูหน้ามัน พูดสะบัดบ๊อบไปเลยจ้ะ พูดถึงกบถึงเขียดนี่ กินเข้าไปได้ไง พวกนกพวกหนูอ่ะ ยังไปตลาดดงได้เฮ้ย
ตลาดดงไสไปได้บ่
เอ้า เขาเปิดแล้ว
เปิดแล้วบ่ เปิดคือไปก็
อย่าไปหาสัตว์มาเลี้ยงพี่น้อง โอ้ย บ่แม่นเลี้ยงดอก เอามาปล่อย เอามาแล้วก็บ่มีเวลาดูแลมัน นี่ ขนาดสัตว์ตัวนี้ก็ยังบ่ได้มีเวลาดูแลมันนี่ เฮ้ย ซังเด้ ซัง ข้อยซังเจ้า อุ้ย ให้จับอยู่เนาะ มันเป็นสมองกลับแล้วบ่นี่ จนจ่อยพี่น้อง เอาไปผากไข่เข้าเมืองซะ ข้อยซังเจ้า
กิน บ่มากิน บ่มาหยัง คนขี้เหงื่ออยู่เบิดมื้อ
คนอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น คนอยู่เบิดคืนเบิดวัน ยามกลางคืนก็จะไปนอนไส
บ่ได้นอนที่นำบ่อนเก่านะ
บ่ได้ มันบ่ได้นอนได้แม่ เจ้าสิตำมะเขือใส่นำบ่
บ่
ใส่นำเหือจักหน่วยสองหน่วย ใส่น้ำเลยจังหน่อยสองหน่อย อะไรนี่
เมนูวันนี้ อันนี้จะเป็นแกงอ่อมกระดูกหมูกระดูกซี่โครงอ่อน
หืม มึงเห็ดกระดูกนี่ให้กูกินน่ะ
แกงอ่อมใส่ผักขมพี่น้องจ๋า
โอ้ย น่ามึงเอ้ย พวกเนื้อพวกหยังที่มีวิตามินน่ะ
นี่แหละแซ่บสุด
กระดูกนี้
กระดูกซี่โครงอ่อนนะจ๊ะ นี่แหกตาบ้างได้เป็นอย่าง หืม
ใส่มะเขืออีก
เป็นเรื่องปกติของแกงอ่อม ใส่มะเขือพวง ใส่ผักขม
ไปซื้อมาไว้
ระเบิด ระเบิดแป้งนัวลงไปหัวซิงไค
แล้วก็ใส่
มะแข้งพร้อม
เขาเอื้อนหยังเอา แซ่บๆพี่น้องจ๋า
คือเห็นกระเทยอย่างลงมา
มา เอามาคอยมาให้
แล้วมันไปใส่
เดี๋ยวกับมือ
ลงหลุม
ลงหลุมหรือมือ
ลงหลุม
ท่านนั่นกับสิป่นกบพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า ให้ไปใส่เบิดหือ
เอื่อยมันนอน
โอ้คือว่าอะไรเนาะ
โอ้ยมันบ่หลายคน
มันนอน
เบิ่งคนคือหลายแต่ที่จริงมันบ่ได้หลายใด
ตื่นมา ตื่นมากะ
ตื่นมาก็แยกย้ายกันไป
ไปเวียกไปเวียกมันแล้วก็ เบิดเลย
เคยหลาสลามันก็อยู่ตะกร้าผมประจำอยู่ตะกร้า
ตื่นมาก็ลงตะกร้าเพราะว่าตีหามก็แจ้งแล้วตื่นมาง่วงกับวุ่นวันวุ่นวัน
ตะกะ อืม
แห่งดีกาขึ้นแล้วแห่งก็หอมแล้วงัวนะ หอมกามันก็สิมาเฝ้าอยู่หั้นแหละ
ผัดกลางคืนมาเดือนแจ้งดีแล้วมันบ่หาหลอกกิน
โอ้ยหนาวมึง <laughs> บ่แม่น เขาเอางัวเขาเอาเมื่อเบิดอยู่บ่ฮึ
ใกล้สิได้เอางัวเข้ามาแล้วได้นี่ สิได้เอางัวเข้ามาในหัวแล้วได้นี่
บ่ได้ดอกคันบ่เอาเข้ามาพี่นะแม่
จะนอกกล้ายาวแล้วมันสิ
เรียบร้อยแล้วฮะ
ไปเฮ็ดพูนก็
จอยอีแม่ว่ามึงบ่เฮ็ดเวียกแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
มึงเข้าไปเฮ็ดติโอ้ย
มามา
นางงาม
น้ำป้ากระใจแล้วแล้วนะอูกะ
อ้าวว่าไปหาไม่แล้วเบิดมือ
เออมันว่าเมื่อวานมันไปหาหน่อไม้เบิดมื้อมันว่า
สบายดีท่านผู้ชม
อ้าว
มามามาเจ้าหน่อยกูสิขึ้นไปเบิ่งสร้างนี่
มันมามันละเอียดอยู่ดอก
เจ้าว่าอยากเบิกเงินน่ะบ่จัก
สร้างมาตั้งแต่6 โมง
กับน้องมวยน่ะ
สร้างก็ดูดูบักยอดนะพี่น้องเอ้ย
น้องต้า
หลายคนก็คอมเมนต์ว่าอยากให้มีผู้ใหญ่ใจดี หยังก็
ใส่
ซัปพอร์ตน้องยอดว่าซั่นซิ
บ่าวมีหัว
เอา
จะดูเห็ดแนวกินนะคะ
ใครก็
ฮะ
ฮะ
ยังได้บ่าวมีไปเห็ดพัวได้เนาะสั่น
ไผ
อืม
บ่าวมีจะดูเห็ดกินนะคะ
แม่มาเอารถจ้า
อืม
ฉันโสดเด้ มาเฮ้ยจอย ให้ลงคลิปให้มันกันย่อมบ่อีจอยนะบ่
โอ้โคมเปลี่ยนหนาได้เลย
เอา
แม่รำคาญหน่อย
ต้องค่อยนาเก่ายังบ่เคยเปลี่ยนนะเพื่อ
มาจ้างกูนี่จอยกูสิเฮ็ดให้กูบ่ได้ย้านจัง มาสตรีสอน YouTube นั่น
เป็นโทรศัพท์นะ
เป็นโทรศัพท์มันว่ะ
เป็นโทรศัพท์ ครับอย่างเงี้ยพอ
มาจ้างกูนี่หน้าเมือง กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องป่นกบ อืม
มือหนึ่งเปลี่ยนหนาหนึ่งมือหนึ่งเปลี่ยนหนาหนึ่งคือเปลี่ยนของมือแท้
บ่ว่าเป็นโทรศัพท์ว่ะ
บอมันเป็นน้ำคนโง่เห็ดบ่เป็น ให้กูว่าเถอะ เอ้านี่มันแกงอ่อมกระดูกอ่อนนี่
ตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ไปซื้อเอาอีกเด้อ
ซื้อเนาะ
เขายังขายอยู่บ่
อืม
ขายของมือ
โอ้ยเขาแห่งกสิขายแล้วบาทนี่นะ
ขายมือบ่
ขายของมือ
อืม
ซื้อเอากระดูกอ่อนกระดูกขางมา
เอาซื้อไว้ตั้งแต่ผัวในเดือนหนึ่งเลยได้นี่นะ
จะได้ขายมาต้ม
ตีนนะ
ต้มยำขาหมูบ่ อืม
เนื้อมันก็กินดูแล้ว
ก็สีดำหน้าอย่างนี้นะกินป่นกบเนาะแม่
เนื้อมันบ่แซ่บเลย แกงกระดูกมันนั่นแหละมันจังแซ่บ
พวกสิ่งติดกระดูกพวกอะไรแซ่บ
หอมจะมะเขือมะแข้ง
แม่นะจักเราไปย่ำได้พังมาลำเนาะแม่ ว่ามาอ่อยๆ
น้องมวยบ่ได้ออกมาบ่มื้อนี้
ก็ไปตกกะฉันบอก
อืม
ก็อยู่มาสั่ง
มาแต่น้องขวัญจักมาหยัง
มาถามว่ามีเวียกเหตุบ่
อืม
แต่เขาไปธุระเขา
อืม
ตกจานซะดินแห่งเขือก
มังโมกวนนี่ใส่วะ
กินมันโนปากกานะกินแม่บ่
ประกาศตดบ่แม่
ถ้าลวกกินแซ่บแล้วก็เลย ลวกบอกนะ
กินเนาะ
น้อยหนึ่ง
เขาออกเมื่อนอนหน้าเบิดบ่เขาไปหาดนะ
เราเลยเยี่ยมกับบักเมา น้ำไม่ได้กำลังนางกระทงเมื่อ
อืม
ตอนนั้น
ใกล้เติบเนาะย่างมากอะ
รถหัวก็มาให้เขาจอดหากว่า
เขาก็บอกขี้เขาอย่างเมื่อ ออกกำลังกาย เจาะแล้ว ไปหากี่ซี่เลยมั้งเราจะไปทางเวิร์นพูนมั้ง โอ้ไป
กระดูกหมูนะแซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ้งสิซิมหน่อไม้อัน
นี่นะนี่ตัวขาวนี่
ที่เขาไปหาถูกหายากนะ
มันก็เป็นซีไปแต่บ่แซ่บอะ
อืม
ที่มันคือคม
กระเทยมาซ้อนสู่ฟังไว้ยังเกาะ น้องมวยมาบ้านน้ำบ้านเขาเว้าใส่แต่ว่า
พาแบบพา คนมาหลายแบบนะ
อืม
อืม
สิประมาณนั้นแต่ว่า
อีจอยว่าหันไหน
ถึงแล้วก็สิประมาณนั้นแต่ว่า
มันว่าอิหยังว่า มันมาใกล้สบอหรืออิหยังสักอย่างเนี่ย ว่ามันติดโควิดเนาะ เดี๋ยวสิสื่ออีจอยมา อืม เนาะ แซ่บ
อันนั้นนอกขาว
อืม
นั่งขาว โตเกียวนั่น โตเกียวนั่นหน่อไม้เขาอัน
ทำเจ๊มาแน่นะเฮ้ยไปลงมันทุกวันนะ
หน่อไม้เขาอีหนาด โตเกียวน่ะ
นั่งค้างน้ำมาดอนบ่
อืม
ไปหาในหัวเจียวนี่ก็เยอะแยะ ที่นี่ไปหาเนาะ อืม
เฮ้ย
อืม
มึงอย่าไปหาถิ่มมีดอันผ้ากี่ซี่อันห้ากี่ซี่กูเด้อ
ได้
พาหน่อยกูน่ะ
เขาส่องผ่านไปไว้ในสมอ
ตู้เย็นน่ะ ไปตำหมดน่ะ
เสี่ยวห้องน้ำมาไปอันฉีดวัคซีนหน่อยนะ สิ้นเดือนอยู่ไปอีกเข็มที่สองมั้งวะ
แถวบ้านพอบ้านประกาศเขาบ่เห็นไปกันนะ เขาบ่สนครับเขาบ่อยากไป
นี่มาจ่อยมา เขาบอกจะซักเนาะ
เขาบ่อยากซัก
เจ๊จะไปซักบ่
ได้โทรศัพท์
มันสิอย่างยังจ่อยหืม
เนี่ยเผื่อยาก
มันบ่ยากแล้วผู้เป็นเนาะจ่อย
ลงบดไปเลยนะนี่รถถึงบ่ได้นี่
ยังกินข้าว
ผู้บ่เป็นมันก็ยากแล้วเนาะจ่อย
ตัวห้างไม่เนาะ
ฮะ เจ้าจะกินข้าวเลยนะ
จะหาน้ำใหม่นะหลบหลบรถ
ลบมา
ป้าก็ไปถ่ายแต่ว่านนี่มันก็เอามาลง
ว่ามันมีสัญญาณเลย
เอามาใส่เดทลงให้มึงแต่เมื่อวาน
บ่แล้วเออมันก็ลงของมันเอง
อืม
ตั้งหลายคนใครเขาโหลดให้กว่า
ออกได้ไปนั่น
อ้าวคุณพากาพากันลงของเขาเองเขานะเออ
เขาก็บอกว่า
อืม
เขาก็ว่าคือกัน
นางลงบ่เป็น
อืม
ถ้าให้เขาลงก็เขาก็อยากเขาหายกันเนาะ
อย่าบอกนะถ่ายกันให้เขาถ่ายให้
จอยมันนี่ลงปากกู
บ่ถ่ายกันให้เขาถ่ายให้บ่
บ่ได้ถ่ายเองเลยแหล้ว
ถ้าถ่ายเห็นมึงทำงานใหม่นะ
อันนี้โหลด
ถ่ายเองแล้ว
หมูลงมาเลยโต๊ะหากนมาลง
จะได้บักดาวเออ
อืม
นั่นก็ให้หมู่ถ่ายให้เราแล้ว คันหมู่บ่จับเอาอีหยังอันนี้นะ
อ้าวสับใหม่ได้เออ
ถ้ามันเป็นคนหา
สับบักดาวแล้ว
ดาวเป็นคนถ่ายคลิป
ถ่าย
เวลามันก็เก่งนั่นแหละ
พี่น้องเอ้ยแซ่บได้
แซ่บๆพี่น้องจ๋า
แถมต้มมะเขือ
จากลากันเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บอันนี้นะ ก็ไม่ได้กินแต่โดนแล้วเนาะ ป่นกบอีแม่ก็แซ่บ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ไว้เจอกันใหม่ สบายดีพี่น้อง